ວິດີໂອທີສາມເນາະ ເรียกว่า part สามเนาะ เรามาต่อเกี่ยวกับ การคิดไล่นะ การคิดไล่ นะ ผลรวม <coughs> ค่าเฉลี่ย ค่าใหญ่สุด นะแล้วก็ค่าน้อย น้อยสุดนะว่า มันเป็นจังไดนะและคิดไล่แบบใดนะอ่าบางบางท่านก็เข้าใจแล้วนะเรื่องนี้นะ อ่าบางท่านก็บ่ทันเข้าใจเทื่อ ที่ ที่ผู้ใดอยู่เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะอาจจะเข้าใจง่ายแต่ว่า ส่วนหลายอาจจะบ่เข้าใจเทื่อ อ่า ฉะนั้น ข้าพเจ้า มาสอนเกี่ยวกับนี่นะ ข้าพเจ้าก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่สอน ไอ ซี ที นะเลยจะมา แบ่งแบ่งปันกันนะ นะ ก่อนจะไปคิดอะไรนะเราต้องมีข้อมูล แบบนี้นะ หรือว่าคะแนนแต่ละคะแนน จะบวกแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็อายุ มันจะมีการชื่อนามสกุลนะเนาะ ชื่อนามสกุลเป็นเพศหรือเซ็กนะ แล้วแต่ ใส่ลงมาหนึ่งสายหนึ่งสองหนึ่งสายแต่ว่า <coughs> เขาต้องแยก ให้มันเป็นก่อนนะ ให้มันถูกซะว่าไง แล้วมานี่เป็นเป็นอายุอายุก็บ่สำคัญนะแต่ตามใจแต่บ่ให้เกินสามปีนะ ห้าปีมามันก็บอกกันนะ อาจจะมีเป็นแต่ละวิชานะ วิชาละปอนตามใจเลย ปอนตามคะแนนที่เหมาะสม หลังจากที่เราป้อนคะแนน ทุกๆห้องแล้วนะห้องที่เราต้องให้คะแนนในหน้าห้องนี้เนาะ พอมีจากวิชาหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าวิชา ฉะนั้นเราไป <coughs> การ ปกตินี่ธรรมดาเราจะบวกเดียวกันบ่ บวกเดียวกันมันเป็นเลขสี่ประการต้องบวก เอาห้าบวกเจ็ดเจ็ดบวกห้าห้าบวกนะเก้าเก้าบวกนี่มันเจ็ดมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ เรา มาใส่สูตรเป็นภาษาอังกฤษนะ พิมพ์เท่ากับแล้วก็พิมพ์มาตัว ตัวตัว S นะแล้วก็พิมพ์ตัว U ตัว M อาจารย์ซีสอนไปไวหนึ่งได้เพราะว่ามันจำกัดเวลาแล้วนะ หลังจากนั้น รวมแล้วสามตัวเอิ้นว่า sum เนาะ หลังจากนั้น เวลาพิมพ์ตัว S กับตัว U แล้วมันจะขึ้นมาเด้งมาเลย เป็นสร้อยลงมา หรือเป็น list เนาะ ให้เราเลือกเอานะมันจะมีคำว่า sum ละ ตัวทมิดเลยนะถ้าพิมพ์มันจะเป็นออกสีฟ้า ดับเบิลคลิกเอาวันนี้ เวลาดับเบิลคลิก มันจะวงเล็บมาพร้อมเลยเนาะฉะนั้นเราต้องดึงหมด ดึงจากวิชาหนึ่งวิชาสองสามสี่ห้ามันมีห้าวิชาตัวดึงห้าวิชาอายุบ่เกี่ยวบ่แม่นว่าดึงมาแต่อายุแบบนี้ บ่บ่เกี่ยวนะอายุมันแต่อายุตัวนี้เป็นคะแนนแต่ละวิชา ถ้ามีสิบสองเราก็ดึงสิบสองถ้ามีสิบสามเราก็ดึงสิบสามนะหลังจากนั้นให้เรากด enter มันจะออกสามสิบสาม นะ ลาลงมา เพื่อ เพื่อบ่ให้ซักษาเวลานะ ต่อไป ปกติเราจะเอาตัวนี้นะ เอาสามสิบสามมาหารให้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าวิชาหารห้าปกติเป็นสี่ประการเนาะ แต่ว่าตอนนี้ อาจารย์เคยบอกไป ก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ ว่าให้ เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า สูตรของมัน มันจะว่า average เนาะไปเบิ่งนำกันเลย พิมพ์เท่ากับและพิมพ์ A พิมพ์ V นะกดตัว V นะ มันจะออกมา average ตัวที่แต่แถวที่สองเลยนะ อ่าตัวนี้ นะให้เราดับเบิลคลิก อ่ามาจะแบบนี้ แล้ว หลังจากที่คลิกได้ภาษาอังกฤษแล้วมันจะ มาเกี่ยวข้องกับหาวิชาตัวนี้คือเก้าเขาคลิกตั้งแต่เลขห้า ค้างไว้ดึงมาฮอดเลขเจ็ดตัวภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าควบเอาแต่ตรงนี้ นะ บวกเกี่ยวกับตัวนี้นะ ระบบบ่ฮอดนี่บางคนไปดึงฮอดอยู่นี่ถือว่าผิดนะ ผิดมันออกสิบสาม หรือสิบสี่สิบห้าจุดเลยเรากด enter ลงนั่นเลยสิบเอ็ดจุดหมายความว่ามันลาคนนี้มันไม่มีไม่มีดอกว่าจะฮอดสิบ สิบปลายจุดนะฉะนั้นผู้ใดมีสิบปลายจุดถือว่าคิดไหลผิดแน่นอน อ่า มาต้องล่าฮอดอ่า ล่าฮอดแต่ตัวนี้เท่านั้น อืมถ้าอยากเกี่ยวกับตัวนี้ต้องเลขสี่ประการเท่านั้น ถ้าพิมพ์เท่ากับแล้วมาคลิกใส่สามสิบสามมาหารให้ห้า มันก็ออกมาคือเดียวกันเลยเนาะเรากดประมวลผลเลย มัน ได้หกจุด หกสิบ อ่า แต่นะคะแนนสะเลี่ยต่อไปเป็น max max ก็คือคะแนนสูงสุด ว่าอยากรู้ว่าคะแนนในอ่าเท่าเลยเนี่ย อืม เท่าแมนนี่นะ คะแนนสูงสุดเราเนี่ยสูงสุดนี่เท่าไหร่ เอาเบิ่งแถวนี้คะแนนสูงสุดเราจะแมนเก้านะ มาเข้ามาสุด max เนี่ยอยากให้สูตรสูตรนี้ให้เลขเก้าเนี่ยมาห้องใหญ่สุดเนาะมันแบบมันฐานเลย ฉะนั้นเราต้องใช้สูตรพิมพ์มาเท่ากับนะไปเลย อ่า max มันเขียนว่า max อีกเท่าเราเขียน max เลยนี่ อ่า เขียนว่า max อ่าคลิกเลย หลังจากคลิกเอา max แล้วเรามาคลิก ตั้งแต่เลขห้าหาหาเลขเจ็ดนะ เพราะว่ามันแม่นี่เลขเก่าอยู่พี่แต่ว่าเราต้องได้ คลิกควบมันเลยนะ หลังจากนั้นให้กดประมวลผล enter มันจะ คำนวณให้เลย นะ แล้วก็ลากลงมา แต่ละห้องมันจะคำนวณให้และอัตโนมัติเลย อ่า เห็นบ่ของไปของมันเลย หลังจากมีน้อยแล้วเออมีใหญ่แล้วต้องมีน้อยนะว่าน้อยสุดห้องนี้มันเท่าไหร่ มันก็มันหาเลยหาสองตัวนี้นะมันตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เจ็ดกับเก้ามันก็ใหญ่กว่าอ่าฉะนั้น สูตรที่มันให้มาก็ มินขึ้นหน่อยที่สุดมาพิมพ์เท่ากับ แล้วพิมพ์ตามมันเลยมิน นะ มินเลย อ่ามันออกมาเองเนาะดับเบิลคลิกใส่ แล้วก็คลิกตามเลขห้ามาหาเลขเจ็ดเอาแต่ห้องเดียวกัน กด enter ห้า มันจะออกมาเลยน้อยสุดคือห้า ดึงลงมา เนาะ อันนี้มันห้องน้อยที่สุด ตัวนี้มันห้องหลายที่สุด ก็สูตร max ในสุดสูตร min นะคะแนนต่ำที่สุดคะแนน คะแนนสูงสุดนะต้องใส่อัน max max คือไงเนาะ อ่าวิดีโอนี้เนาะ จะแมน มอบให้ท่าน ที่ยังบ่ทันเข้าใจกับ สูตรนี้เนาะอ่า สรุปแล้วสูตรนี้แม่นการคิดไล่พวก ครูเป็นครูอาจารย์เนาะ บ่ว่าจะเป็นครูอาจารย์บ่ว่าจะเป็น อ่าเฮ็ดเวียก หยังก็ตามถ้าคิดไล่เงินเดือนน้อยกว่าให้ใส่สูตรตัวนี้ ตัวเลขน้อยกว่ามันจะไล่มานี่เลย นะอยากรู้ว่าเงินเดือนไผน้อยสุดเราก็ใส่สูตรนี้ มันจะได้มาเนาะแต่มันยังมีข้อแม้แบบนี้เนาะ มันจะมีวิธีของมัน ทุกท่านอาจจะถึกถึกใจ